สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Gong Runner นะครับ ต้องบอกว่า <laughs> ไม่ได้ถ่ายคลิปมานานน่าจะเป็นน่าจะปีกว่าๆแล้วนะครับ ก็อย่างที่รู้กันอยู่ว่าโควิดทำให้งานวิ่งก็มันก็ลดลง แล้วก็ด้วยงานที่มันเยอะด้วยนะครับทำให้ไม่ค่อยได้วิ่งเหมือนเมื่อก่อน แต่ตอนนี้โควิดเริ่มโอเคแล้ว งานวิ่งเริ่มกลับมาแล้วครับ ผมจะได้กลับมาฟิตซ้อม แล้วก็จะมาล่ามาราธอนแรกเหมือนเดิมนะครับ แต่วันนี้พิเศษหน่อยเพราะว่าเนื่องจากผมมาคือมาดูงานมาทำงานอะไรเงี้ยครับ ประมาณสองอาทิตย์ที่เมือง Annecy ประเทศฝรั่งเศสนะครับ ซึ่งเมืองเนี้ยมันจะมีวิว คือเราสามารถวิ่งแบบวิ่งรอบเมืองที่สวยๆได้นะครับ แต่ว่าที่สวยเลยก็คือจะมีจุดเด่นของที่เนี่ยคือทะเลสาบนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะไปวิ่งรอบทะเลสาบกันดูครับ ดูว่าวิวรอบทะเลสาบจะสวยขนาดไหนนะครับ ซึ่งตอนนี้เวลานะครับจะอยู่ที่ เก้าโมงเช้านะครับ เก้าโมงที่นี่ก็คือยังไม่ค่อยมีแสงแดดเท่าไหร่นะครับ อุณหภูมิตอนนี้ก็อยู่ที่ เจ็ด องศา เพราะว่าเริ่มเข้าสู่หน้าหนาวที่นี่แล้วนะครับ อากาศดีมาก วิวแบบโอเคเลย อ่ะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูทะเลสาบที่เราจะวิ่งรอบวันนี้กันครับ ตอนนี้มาถึงทะเลสาบแล้วนะครับ เห็นไกลๆตรงนู้นน่ะหมอกนะครับ โห หมอกสวยมาก เดี๋ยวเราไปเริ่มวิ่งกันครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มวิ่งจากตรงนี้ไปนะ แล้วก็ไปอ้อมตรงทะเลสาบดูนะครับ แล้วมาดูว่าหนึ่งรอบจะใช้เวลาเท่าไหร่ครับ โอเค โอเค ตอนนี้พร้อมแล้วนะครับ โอเค ไปวิ่งกันครับที่นี่เขาจะมีแบ่งเป็นเลนจักรยานให้ด้วยนะครับ สำหรับคนวิ่งเราก็จะวิ่งเลนด้านนอกนะครับ ที่อยู่ที่นี่มาประมาณห้าวันเนี่ยจะสังเกตว่าคนที่นี่ครับค่อนข้างที่จะชอบออกกำลังกายนะ แม้ว่าตอนดึกๆกลางคืนอะไรเงี้ยก็ยังมีคนมาปั่นจักรยานยังวิ่งอยู่เลยนะครับ เพราะว่าอากาศดีมาก ลืมบอกไปนะครับ ที่นี่คือเป็นวันอาทิตย์นะ วันอาทิตย์ก็คือเป็นวันหยุดของที่นี่ แล้วก็ห้างอาจจะปิดวันอาทิตย์จะเห็นว่าเขาก็จะมาเล่นกิจกรรมกลางแจ้งกันนะครับ ตอนนี้นะครับผมวิ่งมาจนเกือบจะสุดทางที่มันรอบทะเลสาบแล้วนะ ตอนนี้ระยะทางอยู่ที่ ห้าร้อย เมตรนะครับ โอ้อากาศดีมากครับ วิวสวยมากครับ เดี๋ยวผมจะอ้อมวนตรงนี้เนาะ ให้ดูบรรยากาศยามเช้าครับ โอ้ สวยมาก โอเค วิ่งกันต่อครับ เดี๋ยวจากนี้นะครับ ผมจะวิ่งขึ้น เป็นสะพานแล้วก็ ลัดเลาะหิน เลียบกับทะเลสาบนะครับ แล้วก็ โอ้ยหนาวด้วยสั่นด้วย เหนื่อยด้วย <laughs> แล้วก็จะเห็นแบบ วิวที่เป็นถนนแล้วเนาะ จะวนรอบนี้ครับ ตอนนี้ ผ่านมาหนึ่งกิโลเมตรแล้วนะครับ วิ่งไปเรื่อยๆครับผม ตอนนี้ตัดเข้ามาวิว ถนนวิวเมืองเลยนะครับ ตอนนี้ก็หนึ่งกิโลกับ เจ็ดร้อยเมตรแล้วครับ เดี๋ยวจะวิ่งตัดตรงถนน ที่ติดกับ เมืองเนาะ ไปถึงจุดเริ่มต้นของเราเลยครับ โอเค เรามาถึงจุดเริ่มต้นเลยนะครับ ตอนนี้ระยะทางก็ สองเมตรกับ สี่สิบพอดี นะตอนนี้ก็วิ่งมารอบครึ่งแล้วนะครับ ระยะทางก็ หนึ่งจุด ห้า กิโลเมตร อาจจะวิ่งสักประมาณห้ากิโลพอครับ เพราะว่ารองเท้าอะ ไม่ใช่รองเท้าวิ่งเนาะเป็นรองเท้านำรองที่ พอจะวิ่งได้นะครับก็มา ถือว่าเก็บรูปต่างประเทศแล้วก็ วิ่งเอาบรรยากาศสวยงามให้ชมกันนะครับ เดี๋ยวผมจะกลับตัวข้างหน้านี้นะครับ เพื่อกลับไปจุดเริ่มต้นก็จะประมาณ ห้ากิโลนิดๆพอดีครับ ทางฝั่งขวานะครับก็คือจะเป็น เป็นตึกเป็นอาคารเลยนะครับ มีเลนจักรยานเลนวิ่งชัดเจน แล้วก็มีที่วิ่งหรือเดินจ็อกกิ้ง รอบๆทะเลสาบด้วยนะครับ ใช่แล้ว โอเค จ็อกกิ้งครั้งนี้นะครับก็ ห้ากิโลกับสามร้อยเมตรเนาะเพจ หกจุดหนึ่งหก ประมาณครึ่งชั่วโมงนิดๆนะครับ อ่าวิวสวยไหมให้ดูวิวก่อน เฮ้ยยังอยากวิ่งต่อนะ แต่ว่า เอาให้ชมบรรยากาศพอครับ ด้วยอุปกรณ์ทั้งชุดวิ่งทั้งรองเท้าอะไรอย่างนี้ไม่ได้เอื้อมอำนวยมากนะครับ แต่ดีพกกล้องมาด้วย ก็ก็มามาทำงานแล้วก็มาเที่ยวแหละในตัว <laughs> ห้ากิโลก็ ได้เหงื่อกันครับ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า ตอนนี้พูดไปก็ไอออกปากไปนะครับ อุณหภูมิตอนนี้ไม่แน่ใจว่ายังเจ็ดองศาอยู่หรือเปล่านะ แต่ก็ เป็นรูปวิ่งที่โอเคนะครับ ได้เห็นทั้งวิวเมืองแล้วก็วิวทะเลสาบเจอหมอกตอนเช้าด้วย ตอนนี้ผมถอดแจ็คเก็ต ที่กันหนาวเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าเหงื่อซึมๆนะครับ หมวกก็เริ่มมีหัวก็เริ่มมีเหงื่อแล้ว ก็เป็นอีกลูปวิ่งที่ดีนะครับ ถ้าถ้าได้มีโอกาสมาที่นี่ก็แนะนำลูปวิ่งในนี้นะครับ ตอนเช้าๆก็อากาศดีมากนะครับ มันเป็น หน้าหนาวของที่นี่ด้วยนะครับ ตอนเช้าก็อยู่ที่ประมาณ ห้าหก องศา แล้วช่วงบ่ายๆอะไรเงี้ยครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบห้า องศา แล้วแต่วันเนาะ ก็ ถือว่าอากาศดีน่าวิ่งเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ลาเพียงเท่านี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าจะมีโอกาสได้ ได้วิ่งหรือได้ทำคลิปอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า เพราะว่าหายไปนานมากก็คือ เป็นรอบนับจะหนึ่งปีเลยเนาะที่มาอัดคลิปวิ่ง การรีวิวก็ไม่มีเลย เพราะว่า พอไม่ได้วิ่งก็เลยไม่ได้ซื้ออุปกรณ์วิ่งเลยนะครับ การรีวิวอุปกรณ์วิ่งรองเท้าก็เงียบไปเลย รวมถึงการวิ่งด้วย เพราะว่าพอไม่ได้ออกงานแล้วมันก็เป็นการวิ่งแบบเมนเทนวิ่งออกกำลังกายปกติครับ ก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับ แต่จะหาโอกาสทำคลิปเพิ่มเติมนะครับสำหรับ ผู้ที่ติดตามก็ขอบคุณที่ยังติดตามอยู่นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ลานี้ครับ สวัสดีครับ